สวัสดีครับผมป๊อบจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับตัว OBD นะครับรุ่น l u f y XF นะครับในรถ Ford Y-Tech นะครับปี2019นะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเกียร์ออโต้คันนี้เลยนะครับเป็น Ford Y-Tech นะครับปี2019นะครับคันนี้นะครับวันนี้นะครับจะมาแจ้งนะครับว่าตัวรถ Ford นะครับ Y-Tech นะครับ สามารถที่จะดูค่าอุณหภูมิน้ํามันเกียร์นะครับผ่านนะครับเกจลูฟี่ XF ได้แล้วนะครับก็คือเกจตัวนี้นะครับสามารถดูค่าอุณหภูมิน้ํามันเกียร์ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับจสังเกตนะครับว่าตัวเกจลูฟี่นะครับจะเป็นลนักษณะแบบนี้นะครับ เสียบเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับก็ดูค่าได้ได้เลยนะครับทั้งบูสต์เทอร์โบนะครับความร้อนหม้อน้ำนะครับความเร็วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ค่าที่ดูได้ใหม่นะครับในการพัฒนาของเกรดนะครับตัว l u f f y x f ก็คือสามารถดูค่านะครับเกียร์เทมนะครับคืออุณหภูมิเกียร์นะครับ ATF นะครับของรถ Ford คันนี้ได้แล้วนะครับค่าจะอยู่ที่7 6็ดสิบหุองศานะครับเป็นบรรทัดล่างนะครับ ฝ่ามือนะครับเลข76.8ดปอะไรตรงนี้นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นนะครับตัวโวลต์นะครับ13.8นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็หม้อน้ำจะอยู่ที่92องศานะครับเกดลูฟี่นะครับสามารถที่จะดูค่าได้นะครับครบนะครับในตัวเดียวเลยนะครับติดตั้งในฟอร์ดลนเจอร์ได้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับแบบนี้เลยนะครับ มีหน้ารวมให้แบบนี้นะครับมาดูกันครับหน้ารวมดูอะไรได้บ้างนะครับบรรทัดแรกนะครับซ้ายมือสุดเลขศูนย์คือสปีดคือความเร็วนะครับถัดมาจะเป็นวัดรอบนะครับเนี่ยนะครับวัดรอบเกียรจะสมูทนะครับสังเกตนะครับบรรทัดช่องที่3นะครับขวามือนะครับหน่วย psi คือแรงดันเทอร์โบนั่นเองนะครับหน่วยเป็นปอนดนะครับบรรทัดที่2นะครับเกียร์เทมสังเกตไหมครับจะอยู่ที่76.8นะครับอันนี้คืออ่านค่าจาก ของ ECU ของรถเลยนะครับเราแค่เสียบปลั๊กของ OBD รุ่น Luffy XF นะครับเข้าไปที่พอร์ต OBD ของรถเท่านั้นนะครับก็สามารถแสดงค่าอุณหภูมิมันเกียร์ของรถ Ford ได้แล้วนะครับจะอยู่ที่76.8นะครับตอนนี้นะครับต่อมา Water Temp นะครับคือหม่าน้ำอยู่ที่92นะครับโวลต์อยู่ที่13.8นะครับ Oil Temp นะครับบรรทัดที่3นะครับก็คือแสดงค่าอุณหภูมิมันเครื่องได้ด้วยนะครับสำหรับ Ford f i e t a นะครับนะครับอยู่ที่93องศานะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือน้ำมันเชื้อเพลิงลิตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่ที่หนึ่งจนะครับแล้วก็ขวามือสุดนะครับ FRPA นี่ก็คือค่าแรงดันน้ำมันในรางของมันเร็วนะครับตัวนี้อย่างนี้นะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับนี่นะครับดูค่าได้ครบนะครับ ในตัวเดียวเลยเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับตัวนี้สำหรับเกตรลูฟี่เอนะครับถ้าได้สนใจนะครับอยากสั่งซื้อนะครับตัวเกต o ร d อรุ่นลูฟี่เอตัวนี้นะครับไปใช้งานกับรถ Ford r เ n g e r ของท่านเพื่อดูค่าต่างๆของรถนะครับแล้วก็ได้เพิ่มค่าใหม่เป็นค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับในตัวลูฟี่เอตัวนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข0899695708นะครับขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับสินค้า l u f f y XF ตัวนี้นะครับรับประกันให้1ปีเต็มโดยหน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับมีปัญหาทางร้านเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะดูค่าอุณหภูมิมันเกียร์นะครับของ Ford Ranger นะครับ White นะครับมาได้เลยนะครับ มีพร้อมติดตั้งและจัดส่งให้ท่านถึงบ้านนะครับสอบถามเพิ่มเติมมานะครับ0899695708นะครับวันนี้ผมป๊อบ o b ปี h o p อขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น Luffy XF ใน Ford Ranger นะครับไฟเทกปี2019คันนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อทักมานะครับสวัสดีครับ